สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนทุกท่านเลยนะครับ จะพาชมหลังบ้านนะครับผมวันนี้ พาชมสวนหลังบ้านนะครับผม อยู่หลังบ้านแฟนนะครับผม ปลูก ต้นกล้วย ต้นมัน ต้นมะพร้าว ต้นมะละกอ <laughs> มะขาม ก็มี มะม่วงนะครับผม ปลูกไว้น่าจะหลายอย่างอยู่นะครับผม บรรยากาศหลังบ้านนะครับผม ว้าว ก็จะมีร่องน้ำเล็กๆอยู่หลังบ้านด้วยนะครับผม ร่องน้ำ เล็กๆนะครับผม ช่วงนี้น้ำไม่ไหลนะครับผม ก็ ไปข้างหลังอีกก็จะมีทุ่งนาครับผม สุดลูกหูลูกตาเลย ยังไงฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ